สวัสดีค่ะน้องหญิงอยู่อ้อมน้อยนะคะอันนี้คือ แถวอ้อมน้อยนะคะถนนเพชรเกษมค่ะน้องหญิงสิไปเอ่อ รับยายจอกับยายปอนค่ะจอกับปอนนะคะ อยู่ถนนเพชรเกษมคือกันค่ะแต่ว่าอยู่เกษมราษฎร์ค่ะบางแคค่ะ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแคนะคะก็เลยสิ ถ่ายวิดีโอไปให้เมืองค่ะโดนๆเดี๋ยวไปเที่ยวค่ะเส้นนี้ค่ะ เอ่อ อ้อมน้อยไปบางแคนะคะเส้นทางอ้อมน้อยไปบางแคค่ะมาดูกันค่ะว่าไปยังไง ตรงไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ถนนเพชรเกษมค่ะ ตรงไปเรื่อยๆนะคะ ถนนเพชรเกษมค่ะ และแล้วก็หยุดตรงนี้ค่ะ เอ่อฝั่งซ้ายมันเป็นทิวลิปนะคะ ตรงไปค่ะตรงไปรถกระสิเริ่มติดในจักน้อยค่ะเพราะว่าอย่าง อ้าวเขียวแล้ว ติดไฟแดงค่ะ เขียวแล้วนะคะรถสองแถวก็เยอะหน่อย นี่ค่ะ อืม แล้วก็จะเจอเอ่อดูโฮมฝั่งขวามือค่ะ นะคะแล้วก็ตรงไปค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นแยกถนนพุทธสาครค่ะ ถนนแยกพุทธสาครนะคะสีเอ่อหลังคาสีม่วงค่ะเหลืองม่วงนะคะหลังจากนั้น เราก็เข้าเขตหนองแขมเลยจ้าเขตหนองแขมคือตรงนี้นะคะอันนี้ประตูโค้งยินดีต้อนรับค่ะ นี่ค่ะค่ะหนองแขมค่ะ หนองแขมคือกรุงเทพนะคะ ตรงไปเรื่อยๆ ห้าสิบกิโลผ่านเขตหนองแขมไปเลยจ้า ผ่านเขตหนองแขมไปเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะรถกระสติดนะจังหน่อย เดี๋ยวรถก็จะติดไฟแดง อันนี้ไฟกับพริบนะคะ ตรงไปค่ะ อันนี้จะเป็นหม่องรถพยูเทิร์นหลายนะคะ บางแคบางแค และแล้วเราก็ตรงไปค่ะ ยังอยู่เขตหนองแขมอยู่นะคะ สังเกตข้างต้นเออกลางขั้วจะมีต้นไม้ต้น จำชื่อไม่ได้ละ ต้นยางบุนี่ต้นแบบนี้เนี่ยอย่าสังเกต อันนี้คือเขตหนองแขมต้นประมาณนี้ เขาจะไม่เหมือนใครนะคะ เขตนี้ ต้นไม้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นถนนเอกชัยนะคะ นี่ ถนนเอกชัยหรือเพชรเกษมแปดสิบเอ็ดอยู่ตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นดิฉันก็ ขับรถตรงลงไปค่ะ ก็นี่เลี้ยวเหรอ เสร็จแล้วก็ตรงไปค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นมอเอเชียฝั่งซ้ายมือค่ะ เนี่ยเลยตรงนี้ไปจะเป็นมอเอเชียนะคะ มหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์ค่ะ นี่เห็น เอ้ย ไม่ใช่ ใช่หรือไม่ใช่ จำบริกา ดูก่อนดูก่อนดูก่อน เอ้ย ซีเจอยู่ตรงนี้เหรอ ช่องสามหรือเปล่า หรือเอเชีย เดี๋ยวดูก่อน เออ เอเชียจริงๆด้วย นี่ค่ะ มหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์ คนใต้ส่วนใหญ่เรียนที่นี่นะเยอะ นี่นะคะยังอยู่เขตหนองแขมอยู่นะคะ กี่โมงล่ะ บ่ายสามโมงครึ่งเอ้ย โอ้โห รถคันนี้ เบนซ์ด้วยนะ ตรงไปค่ะ อันนี้โรงพยาบาลวิชัยเวชหนองแขมนะคะ
ท่านเศรษฐีส่วนหญิง
ฮัลโหล จากไหนจ๊ะ จ้า อ๋อ พี่ไม่ได้ทานแล้วจ้ะ ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีซับพี่ก็เลยหยุดก่อน <laughs> จ้า ก็ปกติค่ะ ไม่มีอะไร เท่าไหร่ ค่ะอันนั้นบำรุงสายตา ใช่จ้ะ ได้คุยเลย จ้า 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 อืม จ้า อืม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  อืม ยังยังจะเอาไว้ก่อนจ้ะ <laughs> มีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวที่ทักไป <laughs> ได้ได้จ้ะได้ จ้าจ้าค่ะค่ะดีค่ะจ้า กำลังถึงเอ่อบิ๊กซีจ้ะ
อยู่ไหนแล้ว อะ
บิ๊กซี เพชรเกษม
บิ๊กซี เออเข้ามาประตูแรกก็ได้ประตูสองก็ได้เข้าประตูแรกไหม
ประตูไหน
แล้วแต่พูดกันเออ
บิ๊กซีอันนี้นะบิ๊กบิ๊กบิ๊กซีหนองแขมนะ
เออเนี่ย บิ๊กซีหนองแขม
ใช
เออยังร่ออีกนานนะนั้นแต่ฉันจะบอกว่าให้เธอเข้าประตูแรกเดี๋ยวฉันจะไปรออยู่ที่ประตูแรกแล้วก็ขึ้นมาเลยโอเคไหม
อ๋อขึ้นเลยขึ้นไปตรงนั้นเลยใช่ไหม
เอาประตู ใช่
ก็ อ๋อ
อ๋อ อันนั้นเข้าประตูสองมาเข้าประตูสองเพราะว่าประตูแรกเขาส่งถ้ารับมามาประตูสอง
อ๋อประตูสองมัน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 บอกได้ใช่ไหมประตูหนึ่งประตูสองฉันไม่รู้จัก
เออไม่เธอคือขับไปแล้วก็เข้าเดี๋ยวฉันออกไปยืนรอเธอก็ได้
เออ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 ตอนนี้กำลังเข้าเขตหนองแคเอามาบางแคละ
โอเค โอ
อ่าอ่าโอเคจ้า
โอเคเราต้องสู้สู้แข็งแรงเราต้องเก่งเพื่อเรา
จ้าจ้า
หายป่วยหายปวด
อืม เดี๋ยวกลับไปทะโอ้ยังไม่ได้ทะโอ้ตาย ยังไม่ได้เขียนค่ะมารับยายจอกอยู่ค่ะ วางไว้ที่โต๊ะค่ะเดี๋ยวกลับไปเขียนให้นะคะได้วันนี้แน่นอน เดี๋ยวเขียนเสร็จไปวางไว้ที่โต๊ะค่ะ เสร็จแล้วก็เข้าเขตบางแคนะคะ บางแคค่ะ นี่นะคะ นี่เดี๋ยวฉันขับรถมาเลนกลางเลยปกติแล้วเข้าเลนซ้ายนะ แล้วฉันจะเลี้ยวเข้าเกษมราษฎร์ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยบางแค อุ้ยตายไม่ใช่ตรงนี้เหรอ หืม อยู่ตรงไหนวะเกษมราษฎร์ อันนี้หมู่บ้านหมู่บ้านไม่ใช่ อุ้ยตลาดนี้ใหญ่มากเลย อ๋อหมู่บ้านเศรษฐกิจมันต้องแยกอันนั้นก่อนมั้ง อืม อันนี้ถนนหมู่บ้านเศรษฐกิจเลยนะ ใหญ่มากหมู่บ้านเนี่ย แล้วแล้วฉันก็ขับรถตรงไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะอ๋ออันนี้เป็นที่กลับรถเหรอ นี่บ่เคยมากรุงเทพด้วยล่ะค่ะตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นจัง ว้ายตาย อืม แมวตาย ออกซ้ายทางนี้ไว้ก่อนนะคะกันพลาด เดี๋ยวไปไม่ถูกนะคะ อันนี้ก็ยังไงโชว์รูมโชว์รูมรถตรงนี้ก็ปิดไปละ โชว์รูมรถไฟฟ้า นะคะ ตรงไปค่ะ นี่ค่ะของเทพค่ะตื่นเต้นนะคะบางแคค่ะ อันนี้คือบางแคนะคะ เซ็นตราอิน เอ้ยนี่ไง นี่ไง เจอแล้วนี่ไง นี่ไง โรงพยาบาลหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่หรอรู้ตัวนี้ไม่ใช่ อ่ะงงค่ะ ดิฉันก็งงนะคะ ฉันก็นึกว่าตรงนี้มันไปอีกอ๋อตายแล้วขอโทษที เอ้ยเป็นจะแตกโทษทีค่ะผิด มันจำได้ฉันจำได้ว่ามันจะมีแยกอีก อืม มันต้องมีแยกอีกแยกหนึ่ง เออมันจะติดไฟแดงตรงนี้มันถึงจะเลี้ยวซ้ายได้เออจำได้แล้ว เดี๋ยวโดนมาเถอะค่ะจะบริการ จี พี เอส นะคะคิดว่าหู อันนี้รถเมล์ค่ะ สนามหลวงหมู่บ้านเศรษฐกิจเอามาจากหมู่บ้านเศรษฐกิจ เก้าหนึ่ง ตรงไปค่ะ อันนี้เป็นรถไฟฟ้า หัวลำโพง หัวลำโพงนะคะ โอ้โหยี่สิบเอ็ดนาทีนานมาก รถติดค่ะ รถติด เดี๋ยวจะโทรหายายจอกสี ยังไม่ถึงยังไม่ถึง ลงไปค่ะ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแค ดูเส้นทางสิ อีกนานไหม ห้านาทีถึง อีกห้านาทีถึง จะรถติดเหลือเกินนะคะ ติดตรงไฟแดงเนี่ย อันนี้แยกสายสองค่ะ ไฟแดงนี่ค่ะ ฮะ ไฟแดงนี่นานมาก ไฟแดงตรงแยกสายสอง ติดไฟแดงจ้ะ
ฉัน ไหนฉันมายืนรอเธอปากซอยแล้วเนี่ยเพื่อให้เธอเลี้ยวเนี่ย
เหรอ ติดไฟแดงอยู่เลย ปากซอยไหน
ไหนติดไฟแดงอยู่ปากแดงไหนไฟแดงไหน
ไฟแดงสายสองเขาเรียกแยกสายสองปะ
เออแยกสายสอง
เออ นั่นแหละ
อ่ะโอเคฉันยืนรออยู่ที่เธอกำลังจะเลี้ยวอ่ะดูข้างทางให้ดีนะคนสวยๆยืนอยู่นะ
หมายถึงว่าอยู่ป้ายรถเมล์เหรอ
ไม่ได้ไปรถเมล์ทางทางเข้าโรงพยาบาลเลย
อ๋อ ไม่ไม่มีทางเดียวใช่ไหมล่ะ
มีสองทางฉันมายืนทางที่เธอจะให้เธอเข้านี่ไง
ทางที่สอง ทางที่หนึ่งทางที่หนึ่ง
เออทางที่
ทางที่หนึ่งไม่ต้องเลี้ยวเข้า
เออไม่ไม่ต้องเลี้ยวมาเข้าทางที่สองที่ฉันยืนอยู่เนี่ย
หมายถึงว่าต้องเลี้ยวเข้าไปก่อนใช่ไหมถึงจะมีทางหรือว่าปากซอยเลย
ปากซอยไม่เธอเลี้ยวเข้าไปค่ะไปรับไปปอนข้างในฉันให้มันรออยู่ข้างใน
อ๋อ
โอเค
อ่าอ่า นี่แล้วก็ตรงไปค่ะ ก็ติดไฟแดงแบบ อือหือ ฉันจะไปทันไหมแม่ มันจะเขียวก่อนไหมเนี่ย แล้วไฟแดงนี่มันจะเขียวไหม ถามก่อน โอ้ย เร็วๆค่ะ เร็วๆค่ะ มันจะไม่ถึงนะคะ โอ้ยตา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 ยให้มันเขียวก่อนนะคะ ให้มันเขียวก่อนนะคะ โอ้โชคดีมากเลยอ่ะ นี่ค่ะแยกตรงเนี้ย แล้วก็เราจะเลี้ยวเข้าโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะคะ ออกซ้ายไปเลย ประตูไหนล่ะ อืม นี่ไงคะ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ดิฉันก็จะเลี้ยวตรงนี้ค่ะ เอ๊ะยายจอกไม่รับสาย ยายจอกไม่รับสาย ยายจอกไม่รับสาย อืม ไม่ใช่ตรงนี้ อ๋อ เจะละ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  อ่ะอ่ะ ตรงนี้เหรอ อ๋อ ตรงนี้เหรอคะ โอเค อันนี้มารับแล้วนะคะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ข้างหน้าคือเดอะมอลล์บางแคนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่เราจะกลับรถแล้วนะคะ นี่ เดอะมอลล์บางแค อันนี้จุดเริ่มต้นรถไฟฟ้าสีอะไร สีม่วงปะ
เมียนบ่
เออรถไฟฟ้าละกันนี่ค่ะรถไฟฟ้านี่เดอะมอลล์บางแค
เออรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าหลักสองนี่มันสายไหนวะ
ตื่นเต้นแล้วก็จะยูเทิร์นกลับนะคะแล้วมากรุงเทพเราตื่นเต้นมากเลย อันนี้คือบางแค ว้าว ไม่เคยเห็นบางแค ตื่นเต้น โอเคค่ะ ขออนุญาตจบคลิปค่ะ